เงื่อนไข การเป็นอริยะ ปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป หากคิดจะสร้างตนเองให้บรรลุถึง ความเป็นอริยบุคคลนั้น หาใช่ว่าจะไม่มีทางเป็นไปได้เอาเสียเลย กล่าวอย่างตรงไปตรงมา ถ้าหากคนเราใช้ความเพียรอย่างเต็มที่ ปัญหาก็เหลือเพียงบรรลุธรรมวิเศษช้าหรือเร็วเท่านั้น เหตุที่ทำให้ช้าก็เพราะวิบากกรรมซึ่งติดตามมาจากชาติปางก่อนมีอยู่มาก แต่รากฐานบารมีของตนเองค่อนข้างน้อย สำหรับเหตุที่ทำให้เร็วก็เพราะ บุญบารมีเก่าที่ติดตามมาจากชาติปางก่อนมีอยู่มาก กรรมพัวพันฝ่ายกุศลค่อนข้างสูง อย่างไรก็ตาม มีคนเป็นอันมากที่ไม่เชื่อเรื่องเทพพรหมมีจริง นั่นเป็นเพราะเมื่อชาติก่อนเขาเหล่านั้นไม่เคยสัมผัสกับเทพพรหมมาบ้างเลย จึงไม่มีกรรมพัวพันเกี่ยวกับเทพต่างๆและเนื่องจากไม่เคยมีกรรมพัวพันกัน จึงไม่เชื่อแล้วก็ไม่ชอบ หาว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ ถึงแม้มีโอกาสพบเจอเทพพรหม ก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าใดนัก ในอรรถกถา ของนิกายสุขาวดี พุทธศาสนาฝ่ายมหายานกล่าวว่า พระอมิตภพุทธเจ้ากับพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ หรือเจ้าแม่กวนอิม และพระมหาสถามปราบโพธิสัตว์ หรือใต้สี่จีภูศักดิ์ ได้ประทับในเรือนแห่ง มหาปณิธานลำเดียวกัน เพื่อทำการโปรดสัตว์ที่ตกอยู่ในทะเลแห่งกองทุกข์ทั้งปวง นั่นคือโลกมนุษย์ของเรานี่เอง พระอมิตภพุทธเจ้า และพระโพธิสัตว์สามารถโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ แต่ไม่สามารถช่วยคนที่ไม่มีความเชื่อถือ ไม่มีความศรัทธาเหล่านั้นได้เลย ผู้ที่มีความเชื่อถือศรัทธา จิตก็จะระลึกถึงและภาวนาอยู่ หากขณะที่มีชีวิต จิตใจภาวนาอยู่เสมอ ว่าจะไปเกิดในแดนสุขาวดีแล้วไซ กายก็จะตามไปด้วย จิตภาวนาอยู่ว่าอยากไป กายก็อยากตามไปด้วย เนื่องจากกายนี้เป็นตัวภาวนา หากภาวนาว่าจะไป แต่กายนี้ยังถูกพันธนาการอยู่ จึงไม่อาจจะไปด้วยได้ ครั้นเมื่อกายดับคือตายไป คงเหลือแต่จิตที่ภาวนา จิตมุ่งไปก็จะถึง เพราะจิตภาวนาถึงแดนสุขาวดีก็จะไปเกิดในแดนสุขาวดี ในอรรถกถาของนิกายสุขาวดียังกล่าวอีกว่า ต้องการไปเกิดในแดนสุขาวดี เพียงแต่ภาวนาให้ประทับจิตก็ใช้ได้ หมายถึงภาวนาให้บ่อยจนฝังจิตฝังใจ ไม่ต้องนึกก็ผุดขึ้นในจิตใจเราได้เองเป็นอัตโนมัติ เมื่อมีการภาวนาเกิดขึ้น นั่นหมายถึงการประทับจิตเกิดขึ้น และเป็นการหลุดพ้นอุปสรรคทางโลกิยวิสัยได้อีกด้วย ในอรรถกถาที่อธิบายถึงเรื่องของแดนสุขาวดีกล่าวว่า หากต้องการไปเกิดในแดนสุขาวดีก็ให้อธิษฐานภาวนา มีจิตที่มุ่งไปอย่างแท้จริง ก็ถือว่าใช้ได้ สิ่งที่อธิษฐานภาวนาก็คือจิตนั่นเอง เมื่อมีจิตมุ่งไป จิตนี้ก็คือทัศนะของวิญญาณชนิดหนึ่ง หรืออาจกล่าวได้ว่า นั่นคือการหลุดพ้นจากอุปสรรคของการเป็นปุถุชนอย่างหนึ่ง เป็นการไปเกิดโดยตรงทางฌานปัญญา ฌานปัญญาดังกล่าวก็คือ ความเป็นอริยะนั่นเอง โดยวิธีเอาพลังจิตรวมอยู่ที่จุดจุดหนึ่งที่มีเป้าหมายแน่นอน แล้วใช้พลังอันหาขอบเขตไม่ได้นี้ ทะลุทะลวงตีฝ่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงให้แตกพ่ายไป เพื่อให้ได้มาซึ่งปัญญาอันหาขอบเขตไม่ได้ ดังนั้นเงื่อนไขแห่งความเป็นอริยะนี้ ก็คือฌานปัญญานั่นเอง การฝึกจิตให้ตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวด้วยการภาวนาทำให้พลังจิตกับพลังภาวนารวมตัวกันเข้า นั่นก็คือพลังวิญญาณ พลังทั้งสามอย่างนี้ รวมกันเข้าเป็นหนึ่งได้เมื่อใด หมายถึงไม่มีอะไรในโลกที่ท่านจะเอาชนะไม่ได้ และไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ท่านจะไม่ได้ดังใจนึก อันหนึ่งมีคำถามว่า ความเป็นอริยะนั้นฝึกได้หรือไม่ ขอบอกว่าฝึกได้ หากชาตินี้ยังฝึกไม่สำเร็จ ชาติหน้ายังมีอีก แม้กระทั่งร้อยชาติพันชาติก็ไม่ยอมหยุด พระศรีศากยมุนีพุทธเจ้า ได้อาศัยความเพียรอบรมจิต กระทั่งตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยพระองค์เอง ก็ทรงใช้เวลาถึง500 ชาติทีเดียว ผู้ที่ฝึกวิญญาณนั้นจะต้องมีเป้าหมายที่แน่นอน และคงไม่มีอะไรที่ไม่สำเร็จ ถ้าเรามีจิตใจมุ่งมั่น มีความเพียรพยายาม แม้ว่าจะเป็นปุถุชนคนธรรมดา ก็สามารถเข้าถึงความเป็นอริยบุคคลได้ สิ่งสำคัญนั้นอยู่ที่ใจ หากเราสามารถรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวได้ โดยตัดความคิดนึกปรุงแต่งออกไปให้หมด ปัญญาก็จะเกิดขึ้นเอง อันเป็นมหาปัญญาที่รู้แจ้งเหนือปุถุชนคนธรรมดา ซึ่งผู้ปฏิบัติพึงรู้ได้ด้วยตนเอง ข้าพเจ้าเคยแนะนำให้ป้าคนหนึ่งภาวนาถึงพระพุทธ แกถามข้าพเจ้าว่าภาวนาอย่างไร ข้าพเจ้าก็บอกให้แกภาวนาว่า นะโม อนี ถอฮุก แกบอกว่าสั้นๆเท่านั้นภาวนาง่ายนิดเดียว ป้าแกไม่รู้หนังสือ แต่มีจิตเลื่อมใสอย่างแก่กล้า เวลาเดินไปทำธุระก็ภาวนา หุงข้าวก็ภาวนา ซักเสื้อผ้าก็ภาวนา แกไม่เคยเข้าโรงเรียน เรียนหนังสือเลย สวดพระคาถาก็ไม่เป็น สวดมนต์ก็ไม่เป็น กระทั่งการไหว้พระก็ไม่รู้ระเบียบวิธีการ รู้จักแต่เพียงภาวนาถึงพระพุทธเท่านั้น เมื่อภาวนาตลอดเวลาไม่สะดุดหยุดยั้งนานเป็นเดือนๆเป็นปีๆเป็นหลายปี ยิ่งภาวนาก็ยิ่งกลมกลืนกับธรรมชาติมากขึ้น จนกลายเป็นเรื่องธรรมดาไป นั่นคือ ภาวนาจนประทับจิตต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่โดยไม่ขาดตอน หรือหยุดยั้งกลางคันเลย พูดไปแล้วก็น่าอัศจรรย์ ป้าแก่ภาวนาตลอดเวลาอย่างนี้อยู่3 ปี คืนหนึ่ง แกฝันว่าเห็นบุรุษลึกลับรูปร่างสูงใหญ่ เกล้าผมเป็นมวยไว้กลางศีรษะ ทั่วทั้งร่างกายเปล่งรัศมี เป็นแสงสว่างรุ่งโรจน์เรืองรอง ห่มจีวรงดงามสะอาดตา ท่านได้ยื่นมือมาคลำที่ศีรษะของแก ป้าคนนั้นรู้สึกเหมือนมีน้ำทิพย์ไหลเข้าสู่สมอง ทำให้รู้สึกเย็นสบายยังบอกไม่ถูก พอตื่นนอนตอนเช้า แกรู้สึกว่าร่างกายและจิตใจเบาสบายอย่างยิ่ง โรคประจำตัว คืออาการปวดเมื่อยก็อันตรธานไปเป็นปลิดทิ้ง ความจำก็ดีเลิศเหลือเชื่อ แม้แต่เหตุการณ์สมัยเป็นเด็กเป็นเล็กก็จำได้หมด ที่น่าอัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คือ ป้าแกฟังคนบรรยายธรรม ไม่ว่าจะยาวขนาดไหนแกก็จดจำได้ครบหมด แล้วสามารถสาธยายให้คนอื่นฟังได้ด้วย เวลาพูดถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ แกจะพูดอย่างน้ำไหลไฟดับเลยทีเดียว พูดไม่รู้จบ อธิบายพระธรรมได้อย่างแยบยลลึกซึ้งต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ จนกระทั่งระยะหลังๆ ป้าแกสามารถสวดคัมภีร์กิมกังเก่งได้ทั้งเล่ม ซึ่งน่าอัศจรรย์อย่างใหญ่หลวง เนื่องจากแกอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่เป็น แค่เปิดคัมภีร์ดูทุกหน้า ก็สามารถสวดได้คล่องๆตั้งแต่ต้นเล่มยันท้ายเล่ม นับตั้งแต่ป้าคนนั้นสามารถสวดคัมภีร์กิมกังเก่งได้เองแล้ว ในเวลาต่อมา ไม่ว่าครอบครัวของแกจะเกิดอะไรทั้งดีทั้งร้าย แกจะรู้ล่วงหน้าก่อนเสมอ อย่างเช่นพรุ่งนี้จะมีคนที่อยู่ห่างไกลกันแวะมาหา แกก็จะนิมิตเห็นก่อนว่าผู้ที่มานั้นคือใครมีธุระอะไร ผู้ที่มาเป็นคนดีหรือคนร้าย สำหรับการรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็คาดคะเนได้แม่นยำมาก แกยังภาวนานะโมอนีถอฮุกเหมือนเดิมเสมอมา ได้รับความสุขสงบทั้งกายใจปัญญาเพิ่มพูน ซึ่งป้าแกไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า ชีวิตของแกจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงถึงเพียงนี้ ต่อไปเป็นเรื่องของบุรุษผู้หนึ่ง เขาภาวนาถึงพระนามของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ จนกระทั่งบังเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น กล่าวคือที่บ้านของเขา ได้บูชารูปพระปฏิมากร องค์พระอมิตภพุทธเจ้าไว้องค์หนึ่ง จนกระทั่งอยู่มาค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่เขานั่งประนมมือภาวนาอยู่เบื้องพระพักตร์ ปรากฏว่า บนพระเศียรของพระพุทธรูปบังเกิดรัศมีเป็นวงกลม มีแสงสว่างเจิดจ้า แสงนั้นยิ่งนานยิ่งสว่างมากขึ้น ปานประหนึ่งแสงแห่งพระอาทิตย์ บางครั้งก็เป็นฉัพพรรณรังสีหลายหลากสีแพรวพรายน่าอัศจรรย์มาก แต่ถ้าหากจิตไม่ค่อยสงบใจไม่ตั้งมั่น แสงมหัศจรรย์นั้นก็จะสลัวลงไป บุรุษผู้นั้นได้ภาวนาอย่างต่อเนื่องจนถึงบัดนี้ ปรากฏว่าที่กลางวงกลมของรัศมีแสงสว่างนั้น มีอาสนะคล้ายดอกบัวสีเงินเห็นเด่นชัดมาก บนดอกบัวมีบุรุษนั่งอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวของเขานั่นเอง คราวหนึ่งเขาได้แวะมาบอกข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงแสดงความยินดีแล้วบอกกับเขาไปว่า คุณจู อาสนะที่เป็นสีเงินนี้ คือสัญลักษณ์ของผู้บรรลุธรรมขั้นกลาง ถ้าหากมันเพียรปฏิบัติต่อไป ก็มีหวังจะได้เห็นอาสนะที่เป็นสีทอง อันเป็นสัญลักษณ์ของผู้บรรลุธรรมขั้นสูง คุณจูปิติยินดีมากที่ทราบความจริงอย่างนั้น เขาได้เพิ่มความเพียรพยายามมากขึ้นไปอีก เมื่อภาวนาคำว่า ออนีถอฮุก จิตก็จะรวมลงเป็นหนึ่งตั้งมั่นในทันที หากจิตใจไม่หวั่นไหวซัดส่ายไปมาแล้ว อุปสรรคทั้งหลายก็จะฟันฝ่าไปได้หมด ประสบความสำเร็จได้ดังใจนึก พวกมารไม่มีช่องทางแทรกแซงเข้ามาได้เลย เพราะเขาภาวนาต่อเนื่องกันไม่ขาดสายดุจลูกโซ่ สุคติโลกสวรรค์ย่อมเป็นที่หวังได้อย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยสำหรับตัวข้าพเจ้าเอง ตอนแรกๆที่ได้พบสิ่งมหัศจรรย์ เนื่องจากมีกรรมพัวพันมาแต่อดีตชาตินั้น ข้าพเจ้าก็ภาวนาแต่พระนามพระพุทธเจ้าเหมือนกัน บ้านข้าพเจ้าอยู่ห่างจากที่ทำงานประมาณ5 กิโลเมตร แต่ข้าพเจ้าไม่ขึ้นรถ ใช้วิธีเดินไปหนึ่งก้าวก็ภาวนาถึงพระนามพระพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง โดยไม่มีการหยุดยั้งขาดตอน การใช้ความเพียรพยายามของข้าพเจ้าในเวลานั้นเป็นอย่างที่ว่านี้ ส่วนการภาวนาบางครั้งก็ออกเสียง บางครั้งก็ท่องในใจ บางครั้งก็พนมมือ แต่บางครั้งก็ปล่อยมือลงข้างกาย ไม่มีการกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องรูปแบบ เมื่อทำไปเรื่อยๆ ในที่สุด มีอยู่ครั้งหนึ่ง ได้มีเทพยดาองค์หนึ่ง เสด็จลงมาร่วมเดินภาวนากับข้าพเจ้าด้วย กายของเทพยดานั้นมีกลิ่นหอม ข้าพเจ้าสัมผัสกลิ่นแล้วอิ่มเอิบมาก แต่รักษามารยาทพนมมือภาวนาอย่างเคร่งขรึม ร่วมทางกับเทพยดา เดินภาวนาไปตามท้องถนน ในยามรัตติกาลอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง ท่านได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ เพื่อช่วยสนับสนุนการปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้า ให้กำลังใจแก่ข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกปลาบปลื้มปิติจนน้ำตาไหลอาบแก้ม และแสดงการขอบพระคุณเทพยดาด้วยความเคารพอย่างสูง อันหนึ่ง การหวังจะก้าวสู่ความเป็นอริยบุคคล ใครๆก็ย่อมหวังกันได้ โดยให้ค้นหาที่ตัวของตัวเอง อย่าไปค้นหาที่อื่น จงใช้ความเพียรให้เต็มที่ มันภาวนาอย่าให้ขาดช่วงเว้นวรรค ไม่ว่าสมาธิหรือวิปัสสนาล้วนอยู่ที่จิตคำว่าพุทโธจงอย่าทิ้งขว้าง เมื่อแรงอธิษฐานกับแรงภาวนารวมกันเป็นพลังข่มบ้าง ทื่อบ้าง ร้อยเรียงกันไป เมื่อมีศรัทธาก็ย่อมมีหวังได้ประสบกับความสำเร็จ ส่วนผู้ปราศจากศรัทธาช่างน่าสงสารยิ่งนัก พึงระลึกไว้ว่า ย้อนกลับมองตนพ้นหลงเท็จแจ้งจำไว้จำไว้ ขอกล่าวถึงคุณติงฉุนกง แห่งเมืองจังหัว มณฑลไต้หวัน ได้มีจดหมายมาถึงข้าพเจ้าฉบับหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นเอกสารสำคัญ ใช้เป็นพยานหลักฐานยืนยันได้ว่า เสียงทิพย์นั้นมีอยู่จริง จากเรื่องของคุณติงฉุนกง ย่อมยืนยันได้ว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าได้เคยพูด หรือเคยเขียนไปนั้นเป็นความจริงไม่ใช่เรื่องเท็จที่เสกสรรปั้นแต่งขึ้น ความจริงย่อมเป็นพยานให้แก่ความจริงเสมอ หมายความว่าบัดนี้ข้าพเจ้ามิได้โดดเดี่ยวเพียงลำพังคนเดียว หากแต่ยังมีเพื่อนที่เขารู้เห็นด้วย เนื้อหาสาระในจดหมายของคุณติงมีดังต่อไปนี้ เรียนอาจารย์หลู่เซิงเอี้ยนที่เคารพ กระผมมีโอกาสไปพบผลงานการประพันธ์อันยิ่งใหญ่ของท่านอย่างไม่นึกไม่ฝัน เห็นว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากจึงได้ซื้อไว้ครบทุกเล่ม เรื่องที่อาจารย์กล่าวถึงในหนังสือนั้น โดยเฉพาะเรื่องที่สามารถได้ยินเสียงของเทพพรหมดังขึ้นในอากาศว่างเปล่า ทั้งยังบรรยายถึงลักษณะอาการของเสียงอย่างละเอียด เรื่องอย่างนี้กระผมคิดว่าน่าจะมีผู้คนไม่น้อยซึ่งไม่ยอมเชื่อ แม้แต่นักการศาสนา และภิกษุชั้นผู้ใหญ่ก็คงส่ายศีรษะไม่เชื่อเช่นเดียวกัน แต่กระผมเชื่ออย่างไม่มีข้อสงสัย เนื่องจากในปีพุทธศักราช 2515 กระผมได้ใช้ความเพียรมาก จนถึงขนาดสัมผัสกับวิญญาณภายนอกได้ อีกทั้งวิญญาณก็มาประทับร่างกระผมด้วย เสียงที่ได้ยินนั้นเหมือนเสียงที่อาจารย์เขียนไว้ในหนังสือทุกอย่าง กล่าวคือ เสียงที่ทางฝ่ายโลกวิญญาณส่งมา แม้จะเบามากก็สามารถได้ยินอย่างชัดเจน ถึงแม้จะอยู่ในที่ซึ่งมีเสียงอึกทึกคึกโครม รบกวนส่วนประสาทเพียงใด กระผมก็ยังได้ยินชัดเจน ตอนที่กระผมฝึกนั่งสมาธิใหม่ๆ บางครั้งแขนขวาจะมีอาการสั่นไหวเล็กน้อย เพราะมีกระแสลึกลับจากภายนอกทำให้เป็นไป ครั้นแล้วก็มีเทพยดาองค์หนึ่งเสด็จมาปรากฏ บอกว่าท่านคือเสี่ยนเท่าหุงตงจื้อ คุณธรรมของท่านคงสูงส่งพอดู ท่านเมตตาช่วยทำนายดวงชะตาราศีของกระผม ปรากฏว่าถูกต้องแม่นยำดีมาก อันหนึ่ง รูปกายของเซียนเฒ่าหงตงจื้อ ได้มาปรากฏให้เห็นในฝ่ามือของกระผม นับแต่นั้นเป็นต้นมา กระผมกับเซียนเฒ่าได้เป็นเพื่อนที่รู้ใจกันคบหากันอย่างดีตลอดมา ท่านยังเมตตาใช้พลังภายในถ่ายทอดพลังอายุวัฒนะให้แก่กระผมอีกด้วย ทั้งยังเมตตาเขียนลายลักษณ์อักษรเป็นสโลกคำโคลงไว้ให้ วิชาดังกล่าวนี้ไม่เคยมีอยู่ในโลกมนุษย์ เสี่ยนเท่าบอกว่าเป็นศาสตร์ลี้ลับทรงความสำคัญมาก ท่านกำชับกระผมว่าให้เลือกคนดีมีคุณธรรมสูง แล้วจึงถ่ายทอดวิชาให้ ห้ามถ่ายทอดแก่คนจิตใจต่ำทรามหรือคนไม่ดี หรือบุคคล ที่เรายังไม่รู้จิตใจของเขาดีพอ จากประสบการณ์ของกระผมตั้งแต่ได้เริ่มฝึกฝนวิชาลี้ลับนี้แล้ว รู้สึกยับยั้งการแก่ชราได้ดีมาก จึงเชื่ออย่างสนิทว่ามีสรรพคุณอันวิเศษล้ำเลิศจริงๆทุกวันนี้โลกเรามีคนดีคนชั่วปะปนกันจำแยกได้ยาก แต่ก็ไม่อาจปกปิดทิพยเนตรของเทพพรหมไปได้ ผู้ที่เทพพรหมให้ความสำคัญและเป็นที่ไว้วางใจนั้น ย่อมเป็นคนดีอย่างแน่นอน ด้วยเหตุด้วยผลดังกล่าวนี้ กระผมจึงเตรียมจะเอาวิชาลี้ลับที่เสี่ยนเท่าประสิทธิ์ประสาทให้เมื่อถ่ายทอดแก่อาจารย์หลู่เซิ่งเอี้ยนด้วย เนื่องจากท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถสูง เหมาะที่จะได้รับวิชานี้เป็นความรู้พิเศษต่อไป อันว่าวิชาลี้ลับเหมาะกับนักปฏิบัติธรรมที่สูงอายุเท่าชแรแก่ชรา เพราะช่วยชะลอความแก่ได้ดียิ่งนัก ไม่ทราบว่าอาจารย์มีความสนใจวิชาดังกล่าวนี้หรือไม่ อันหนึ่ง หลังจากคบหากับเซียนเฒ่าได้ระยะหนึ่งท่านก็จากไปตามวิถีแห่งเซียน นับจากนั้นเป็นต้นมา ก็มีแต่สิ่งลวงมาปรากฏ เนื่องจากจิตใจกระผมตั้งมั่นในคุณธรรมความดีงามตลอดเวลา ฉะนั้นไม่ว่าใครมาจากไหนก็ไม่เคยปฏิเสธความช่วยเหลือ ลงท้ายจึงถูกวิญญาณที่รับสมอ้างว่าเป็นอาจารย์นั้นอาจารย์นี้หลอกลวงบ่อยๆ ด้วยกับผมขาดผู้รู้คอยชี้แนะ จึงถูกวิญญาณร้ายรบกวนอยู่เสมอ กระผมทำทุกวิถีทางแล้ว ก็ไม่อาจขจัดผีร้ายเหล่านั้นไปจากชีวิตได้เลย บัดนี้ก็ประมาณ2 ปีแล้วที่กระผมถูกรบกวนจากวิญญาณร้ายมาโดยตลอด จึงลองพิเคราะห์ดูว่า คนเราตายไปแล้ว มีความเป็นไปในโลกแห่งความตายอย่างไรบ้าง ก็ทราบว่าบางคนตายแล้วตกนรก บางคนกลายเป็นปีศาจเปรตอสุรกาย แล้วแต่ผลของกรรมบันดาลให้เป็นไป วิญญาณนั้นไม่มีรูปร่าง นักปราชญ์ทั้งหลายจึงไม่กล้าชี้ขาดว่ามีหรือไม่มี แม้แต่ภิกษุในพุทธศาสนาบางรูป ทั้งที่ท่านรู้ดีอยู่ แต่ก็หาหลักฐานมาอ้างอิงเป็นรูปธรรมไม่ได้ จึงไม่กล้ายืนยันในเรื่องลึกลับดังกล่าว โดยเฉพาะ คนเราสมัยนี้ไม่มีความรู้เกี่ยวกับโลกเบื้องหลังความตายเลย แต่ยังกล้าพูดว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระ สมัยก่อนกระผมเองก็ไม่เชื่อเช่นกัน มาบัดนี้รู้ด้วยตนเองแล้ว แต่ก็ไม่กล้าพูดให้ญาติมิตรทราบ เคยปรารภไปบ้างเล็กน้อย พวกเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า กระผมประสาทไม่ปกติ โลกนี้จะมีผีสางเทวดาได้อย่างไรกัน บัดนี้อาจารย์หลู่เซิ่งเอี้ยนได้นำสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์ในโลกวิญญาณมาตีแผ่ให้ผู้คนได้ศึกษาอย่างละเอียดจะแจ้ง ทำให้คนทั่วโลกเกิดความสนใจ และวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างคึกโครม ผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนมากคิดจะไปสมัครเป็นศิษย์ของอาจารย์หลูซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าหากอาจารย์ยังไม่คิดจะหาที่เร้นกายเพื่อแสวงความหลุดพ้นคนเดียวแล้ว กระผมคิดว่าสมควรก่อตั้งชมรมปฏิบัติธรรม ให้มีการร่วมกลุ่มกันมาฟังคำชี้แนะจากอาจารย์ครั้งละมากๆจะได้ประหยัดเวลาและลดทอนความยุ่งยากไปได้มากทีเดียว ปัจจุบันนี้พระพุทธศาสนาได้แต่อาศัยพระธรรมคัมภีร์เก่าก่อนโน้น ไม่มีวิวัฒนาการให้ทันกับสิ่งทั้งหลายที่ก้าวหน้าทางวัตถุไปอย่างรวดเร็ว หลักธรรมก็ควรก้าวให้ทันกับโลกทางวัตถุด้วย สุดท้ายนี้ขอให้อาจารย์เจริญก้าวหน้าในทางธรรม มีความสันติสุขทุกทิวาราตรีกาล ด้วยความเคารพอย่างสูงจากกระผมติงฉุนกง เมื่อได้รับจดหมายฉบับนี้แล้ว ข้าพเจ้านึกถึงในช่างวัยกลางคนผู้หนึ่ง เขาเป็นหัวหน้าช่างที่อยู่บริษัทเครื่องจักรกล ควบคุมดูแลการซ่อมเครื่องยนต์อย่างละเอียด คืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงจากสถานีวิทยุ ทั้งที่ในห้องไม่มีวิทยุสักเครื่องเดียว แต่หูของเขาได้ยินเสียงอย่างชัดเจน ทำให้เขาอดหลับอดนอนทั้งคืน เนื่องจากเสียงลึกลับนั้น บางเวลาก็ร้องเพลง บางทีก็โฆษณา บางครั้งก็แสดงละคร เตียงที่เขานอนเป็นเตียงเหล็ก พอออกห่างจากเตียงเสียงจะเบาลง แต่พอล้มตัวลงนอนบนเตียงเสียงก็ดังมากขึ้น เขาอดรนทนไม่ไหวต้องไปพบแพทย์ผ่านการตรวจอย่างละเอียดก็พบว่า ซอกฟันของเขามีเศษแม่เหล็กชิ้นเล็กๆติดอยู่ แพทย์ลงความเห็นว่าเพราะเศษแม่เหล็กนี่เองทำให้เขากลายเป็นเครื่องรับวิทยุไป ส่วนเตียงเหล็กก็คือสายอากาศ จึงสามารถรับฟังการกระจายเสียงจากสถานีวิทยุได้ ย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องที่ว่าถ้าหากใครสักคนต้องการมีหูทิพย์รับฟังเสียงจากโลกวิญญาณได้ สิ่งสำคัญก็คือ เราจะต้องทำให้ตนเองเป็นร่างของวิญญาณเสียก่อน หากฝึกวิญญาณจนสำเร็จแล้ว จึงจะฝึกการมีหูทิพย์ต่อไป เพราะถึงเวลานั้น ร่างกายของท่านจะไม่เหมือนปุถุชนคนธรรมดา ไพร่ไปเหมือนมวลสารของวิญญาณภายนอก เมื่อกระแสคลื่นชนิดเดียวกันมากระทบกัน ย่อมสามารถรับเสียงที่ส่งถึงกันได้ เขาพูดกับท่านมีแต่ท่านเท่านั้นที่ได้ยิน เมื่อคนอื่นไม่ได้ยินก็ย่อมคิดว่าเราเป็นโรคประสาท บนโลกมนุษย์ของเรานี้มีวิญญาณอยู่จริงๆอย่างไม่ต้องสงสัย นักวิทยาศาสตร์โลกซีกตะวันตก ก็กำลังค้นคว้าเรื่องวิญญาณอย่างคร่ำเคร่งเอาจริงเอาจัง สักวันหนึ่งก็คงเฉลยปริศนาให้สิ้นสงสัยว่าวิญญาณนั้นมีอยู่จริง แล้วเมื่อนั้นแหละ คนทั้งหลายก็จะสิ้นความคลางแคลงในข้อเขียนของข้าพเจ้าอย่างสิ้นเชิง ประสบการณ์ของคุณติงฉุนกง ไม่เหมือนคนธรรมดาสามัญทั่วไป เขาเป็นพยานบุคคลที่รู้เห็นความจริงของโลกวิญญาณได้เป็นอย่างดี เนื้อหาสาระของเรื่องก็มีเพียงเท่านี้